ครับก่อนอื่นขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปวันนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีตัวนี้มันเป็นบอร์ดแอร์นะครับ มันเป็นบอร์ดแอร์4ทิศนะครับ ก็คือบอร์ดแอร์ที่มันฝังอยู่ในฝ้านะครับ ก็พอดี เพื่อนช่างนะครับ ก็ให้ลองมาเช็คดูนะครับ ก็คืออาการของมันก็คือ ฟิวส์ขาดนะครับ ตัวนี้นะครับ ฟิวส์ขาดแล้วก็ ลองเปลี่ยนฟิวส์ใหม่นะครับ ลองเปลี่ยนฟิวส์ใหม่เข้าไป แล้วก็ลองเปิดเครื่องนะครับ ก็ขาดอีกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันโดนจิ้งจกเข้ามาก่อนหรือว่าโดนอะไรนะครับ ก็เขาก็ทำการถอดออกมา แค่นี้นะครับ ก็เอามาให้ผมลองเช็คดูนะครับ ก็เดี๋ยว เรามาลองดูกันว่ามัน เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ มันช็อตมันเสียตรงไหนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็ค ทางเดินไฟมันก่อนนะครับ ว่ามันผ่านตรงไหนนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็น LN นะครับ ก็คือไฟเข้านะครับ นี่นะครับ ก็เราจะเช็ค ดูว่ามันผ่านมาตรงไหนนะครับ ก็นี่นะครับขั้ว L นะครับ จะผ่านฟิวส์ตัวนี้นะครับ แต่ว่าฟิวส์ตัวนี้มันขาดไปแล้วนะครับ แตกไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ ส่วน N มันก็ จะ เข้ามาตรงไดโอดบิดนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ มันจะอยู่ตรงข้าง C นะครับ ตัวเล็กๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ก็เป็นไดโอดบิดนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือขา N ตัวนี้มันก็จะเข้าตรงมาหา ตัว ไดโอดบิดนะครับ ส่วน L นะครับ L ตัวนี้นะครับ มันก็จะผ่านฟิวส์นะครับ เข้ามาหาไดโอดบิดตัวนี้นะครับ ส่วน ตัวนี้ก็คือมันจะ เปลี่ยนไฟ 220 โวลต์นะครับ เป็นไฟ DC นะครับ ก็คือ ตรงนี้มันจะเป็นวงจรภาคจ่ายไฟให้กับชุดบอร์ดพวกนี้นะครับ ชุด ไอ พวก IC พวกควบคุมพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าถ้า ไฟตัวนี้ไม่มีนะครับ ก็บอร์ดตัวนี้ก็จะไม่ทำงานนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับหนึ่งก็คือที่เห็นนะครับ ก็คือฟิวส์ตัวนี้ขาดนะครับ นี่นะครับ ก็คือขาดในลักษณะแบบดำนะครับ แบบนี้นะครับ ก็แสดงว่ามีตัวช็อตนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็อันดับแรกที่เราจะวัดนะครับ เราก็จะวัด ไดโอดบิดนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับ คือตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับ ก็ตัวนี้ก็คือตัวไดโอดบิดนะครับ ตัวนี้นะครับ มีสีขาเหมือนกันนะครับ ก็คือ ถ้าเราอยากจะรู้ว่ามัน ช็อตหรือเปล่านะครับ ก็ใช้มิเตอร์วัดนะครับ ตรงนี้จะเป็น สัญลักษณ์บวกกับลบตรงนี้ มันจะออกไปหา C นะครับ C ไฟ 300 นะครับ ตัวนี้นะครับ ลักษณะการขึ้นของเข็มมิเตอร์ก็ขึ้นตีสุดนะครับ ก็ลักษณะมันจะช็อตอยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ สลับสายนะครับ ปกติแล้วถ้าเราสลับสายมันก็จะขึ้นครั้งเดียวนะครับ แต่ตัวนี้มันช็อตนะครับ นี่นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งไฟ AC เข้ามานะครับ นี่นะครับ ปกติแล้ววัดคร่อมแบบนี้มันจะต้องไม่ขึ้นนะครับ นี่นะครับ ก็คือ เดี๋ยวผมจะลองถอดออกมาวัดก่อนนะครับ ว่ามันเสียจริงหรือเปล่านะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สำหรับตัวนี้ผมก็จะทำการถอดมันออกมาดูนะครับ ก็ตัวนี้มันเป็นแบบมันติดปิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ มันไม่ได้เป็นขาแบบแนวตั้งนะครับ ก็อาจจะถอดออกยากหน่อยนะครับ ผมก็จะใช้ตะกั่วนะครับ ก็ นี่นะครับ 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 SS1NB นะครับ 80B นะครับ ตัวนี้ก็ 1 แอมป์นะครับ 800 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองวัดดูนะครับว่ามันเสียจริงหรือเปล่านะครับ มันช็อตจริงหรือเปล่านะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เราจะวัดคู่ฝั่งบวกลบก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูที่เข็มมิเตอร์นะครับ นี่นะครับ สลับข้างนะครับ ก็คือช็อตนะครับ บวกลบถึงกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่ง AC นะครับ นี่นะครับ ฝั่งไฟ AC เข้ามานะครับ L กับ N นะครับ ปกติแล้วมันจะต้องไม่ขึ้นนะครับ แต่ตัวนี้ขึ้นนะครับ มันก็คือมันช็อตแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มันช็อตถึงกันหมดนะครับ ทุกขานะครับ ตัวนี้นะครับ มันก็เวลาเราใส่ฟิวส์เข้าไป มันก็เหมือนไลน์กับนิวตรัลนะครับ มันถึงกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ มันก็เลยทำให้ฟิวส์มันขาดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาตัวใหม่นะครับ ให้ดูนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ แต่เป็นคนละเบอร์นะ มันเป็น 1 แอมป์นะครับ 600 โวลต์นะครับ พอดีตัว 800 โวลต์ตัวนี้นะครับ ผมหาซื้อนะครับ มันไม่มีนะครับ ผมก็เลยต้องใช้ตัว 600 โวลต์แทนนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ นี่นะครับ บวกกับลบนะครับ สลับข้างมันจะไม่ขึ้นนะครับ มันจะขึ้นแค่ครั้งเดียวนะครับ นี่นะครับ ฝั่ง AC นะครับ มันจะต้องไม่ขึ้นนะครับ สลับข้างมันก็ต้องไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเราวัด AC กับลบนะครับ มันจะขึ้นแค่ครั้งเดียวนะครับ นี่นะครับ AC กับบวกเหมือนกันนะครับ มันก็จะขึ้นแค่ครั้งเดียวนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้คือตัวที่ปกตินะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปในบอร์ดแล้วก็เปลี่ยนฟิวส์นะครับ ตอนนี้ผมก็จะทำการใส่ไดโอดบริดจ์นะครับ กลับเข้าไปนะครับ พอดีตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตัวใหญ่กว่าตัวเดิมของมันนะครับ มันก็อาจจะวางขาอุปกรณ์อาจจะไม่เท่าเดิมนะครับ แต่ก็ใกล้เคียงนะครับ ก็สามารถใส่กันได้อยู่นะครับ เพราะว่าผมหาซื้อแล้วนะครับ มันไม่มีนะครับ พอดีตัวนี้เขาก็ต้องการด่วนด้วยนะครับ ก็เลยใช้เบอร์นี้แทนนะครับ ก็ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่กลับเข้าไปแล้วนะครับ จะลองวัดดูอีกทีนะครับ นะครับ ก็คือมันก็จะขึ้นแค่ครั้งเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สรุปว่านะครับ ตัวนี้นะครับ ที่ผมทำการเปลี่ยนไปก็คือเป็นตัวไดโอดบิดนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ จะมีฟิวส์นะครับ ตัวนี้จะเป็นฟิวส์3 แอมป์นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าถ้ามันช็อตนะครับ ใส่เข้าไปกี่ตัวมันก็จะขาดหมดนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ตอนนี้คือเราได้ทำการ เปลี่ยนไดโอดบิดไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็คือตัวนี้ก็ต้องลองให้เขาเอาไปใส่เทสดูก่อนนะครับ ว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราลองไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยว ตัวนี้ได้ผลยังไงเดี๋ยวผมจะมาแจ้งในคลิปหน้านะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็คือสรุปตัวนี้ก็คือที่เช็คนะครับ ก็คือไดโอดบิดนะครับ ตัวเล็กๆตัวนี้นะครับ ที่มันเสียนะครับ เดี๋ยวอาการเป็นยังไงตอนเราไปใส่ ตอนเขาไปใส่แล้วก็เดี๋ยวผมจะมา รายงานผลอีกทีนะครับ ก็สำหรับ วันนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ อาจจะเป็นแนวทางอาจจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวผมมีอะไรใหม่ ๆ นะครับ ผมก็จะมาแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ได้ดูกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปวันนี้นะครับ สวัสดีครับ